สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับคนโสด ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ประจำเดือนเมษายน 2567 ค่ะ คนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ สามารถดูคลิปนี้ได้นะคะ ชาวธาตุน้ำค่ะได้แก่ชาวกรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคม ชาวมีนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึง 12 เมษายน และชาวพิจิกค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมนั่นเองนะคะ ก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่เป็นคนโสด และคนโสดที่มีคนคุยแต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็สามารถดูคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คุณเจออะไรมาบ้าง ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ทำไมทุกวันนี้คุณถึงกลายมาเป็นคนโสด ขอดูอดีตหน่อยนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ The Magician นะคะ ไพ่สี่ดาบค่ะ Empress และเป็นไพ่ Wheel of Fortune นะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่เป็นคนโสด และคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะ เขาเรียกว่าอยู่ในความสัมพันธ์ที่กลิ้งไปกลิ้งมา ความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับกลับ ความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่า กลับไม่ได้ไปไม่ถึง ความสัมพันธ์ที่รู้ว่าปัญหามันคืออะไร แต่มันแก้ไม่ได้ หรือแตะต้องไม่ได้นะคะ 2 นะคะ ปัญหาที่ทำให้ตัวคุณสาเหตุ หรือว่าสถานการณ์ที่ทำให้ตัวคุณกลายเป็นคนโสดจนถึงทุกวันนี้นะคะ อาจจะเกี่ยวเนื่องมาจากคนรอบข้าง สังคม ญาตินะคะ พ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยที่แบบฝั่งเขาไม่ชอบเราหรือฝั่งเราไม่ชอบเขานะคะ เลยทำให้จำเป็นหรือว่าเลยทำให้เขาเรียกว่า เกิดการจบความสัมพันธ์นี้ลงไป ประมาณนี้ก็ได้นะคะ 3 นะคะ คนโสดนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาอาจจะมีคนเก่าๆวนเวียนกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ นะคะ มีการขอโอกาส มีการขอ กลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของคนโสดนะคะ และคนที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆนะคะในเรื่องราวของความรักที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษายน 2567 ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะจะเป็นอย่างไรมาดูกัน ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ Temperance ค่ะ ไพ่สี่ไม้เท้านะคะ ไพ่อัศวินถือถ้วยนะ และเป็นไพ่สองดาบชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่เป็นคนโสดนะคะหรือคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเดือนนี้นะถึงแม้ว่าคุณจะโสดสนิทหรือโสดแบบมีคนคุยแต่ นะคะจะมีคนใหม่ๆ new choice นะคะเข้ามาเหมือนกันนะนี่ดูเลยเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงก็ได้นะคะลักษณะ เขาเรียกว่ารูปร่างดีผิวขาวหน้าตาดีจมูกโด่งอะไรประมาณนี้เลยนะคะ จะมีเข้ามานะในเดือนเมษายนนี้นะแล้วก็จะได้เจอคนเขาเรียกว่าตรงสเปคแหละถูกตาต้องใจเจอปุ๊บปิ๊งปั๊บอะไรประมาณนี้เลยนะคะจะเข้ามา สื่อสารเข้ามา อาจจะมาขอเบอร์มาจีบมาอะไรประมาณนี้แต่มันก็อยู่ที่ชาวธาตุน้ำนั่นแหละนะคะว่าจะเปิดใจหรือไม่ ประมาณนี้เลยนะคะแล้วก็ตัวคุณจะมีช่วงเวลาดีๆค่ะนะอาจจะเดินทางท่องเที่ยวโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะเฉลิมฉลองกินเลี้ยงสังสรรค์เฮฮามันจะเป็นช่วงเวลาของความสุขแล้วคนคนนี้จะมาพร้อมกับช่วงเวลาของความสุขด้วยเช่นเดียวกันนะคะประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกนะคะของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะที่เป็นคนโสดมีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับคนที่คุณ นึกถึงนะคะคนทั้งคู่ค่ะคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกันนะคะขอดูของชาวธาตุน้ำก่อนขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนที่คุณนึกถึงคิดถึงนะคะคนคนนั้นมาดูกัน ไพ่ใบแรกเป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ ไพ่สี่ถ้วย Hermit นะคะ และเป็นไพ่เด็กถือดาบชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะคุณอาจจะ คิดถึงชาววันพุธชาววันศุกร์นะมีชาวราศี กันลัคนากันนะชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะมีธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะมีความต่างกันอยู่เนาะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะสำหรับตัวคุณเนี่ยรู้สึกอย่างไรกับเขาคุณยังรู้สึกว่าคนคนนี้ยังไม่ 100% ยัง ยังไม่ถูกต้อง 100% น่ะถามว่าชอบไหมชอบถามว่ารู้สึกมีดีไหมรู้สึกดีแต่บางครั้งบางทีมันก็ยังเติมไม่เต็มในบางเรื่องในบางหัวข้อ สมมติว่าเป็น checklist อะค่ะมีสัก10เขาจะถูกสักประมาณแบบ6-7อะไรอย่างเงี้ยมันก็เยอะนะ6-7อะแต่มันเหมือนกับว่าแต่ข้อที่ยังไม่ติ๊กอะ มันเป็นข้อใหญ่ไง นะคะ คุณยังอยากที่จะดูคนคนนี้ไปก่อน ยังอยากที่จะดูทัศนคติดูนิสัยใจคอนะคะแต่ถามว่าชอบไหมโอเคไพ่เด็กถือถ้วยมันขึ้นมาบอกเลยว่าชอบแต่ว่าเหมือนกับใจเย็นๆอ่ะขอดูก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าหากว่ามันไม่ใช่หรือถ้าเขาแบบ ทำผิดข้อร้ายแรงอะไรประมาณเนี้ยคุณพร้อมที่จะตัดได้เลยทันทีนะคะชาวธาตุน้ำนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนคนนั้นที่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคิดถึงนะคะเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกมาดูกันค่ะไพ่ใบแรกนะคะ The Lover โอ้เขาชอบคุณมากกว่าคุณชอบเขาอีกนะ ไพ่เด็กถือเหรียญค่ะจริงจังจริงจังด้วยนะอาจจะเป็นชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะแล้วก็ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรเด็กถือไม้เท้าไพ่เด็กมาเยอะมากกินเด็กหรือเปล่าเนี่ยนะคะ คนที่เข้ามาหรือคนที่คุณนึกถึงอ่ะเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณมากๆเลยอ่ะมีความต่างกันอ่ะอาจจะเด็กกว่าคุณเยอะมากนะคะหรือคุณอาจจะเด็กกว่าเขาเยอะมากเช่นเดียวกันนะคะแต่ไพ่เด็กขึ้นมาชัดเจนมากเลยนะไพ่ฮาโลแฟนค่ะชาวราศี พฤษภลัคนาพฤษภนะ เขาชอบคุณมากๆชอบมากจนถึงขั้นแบบว่าไปขอพรเลยอะว่าขอให้คุณคือคนที่ใช่คุณคือคนที่ตามหาหรือเขาไปอาจจะไป ไอโทรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแล้วก็แบบพอมาเจอคุณก็เลยแบบเฮ้ยคนนี้แหละคือคนที่แบบ พระแม่ประธานองค์พ่อประธานอะไรประมาณนี้นะคะเขารู้สึกได้ถึง connection ของความเป็นแบบ เขาเรียกว่าเนื้อคู่อะที่ไปขอมาคือคุณนี่แหละอะไรประมาณนี้ ขนาดนี้เลยนะอันนี้ก็คือความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเป็นอย่างไรไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกค่ะ10ไม้เท้านะโอ้ไม่รู้สึกว่ามีใครคนใดคนหนึ่งที่ต้องทำงานหนักมากๆในความสัมพันธ์แน่เลยนะคะ คนที่เข้าหาแหละต้องเข้าหาแบบ มีร้อยให้ล้านอะไรประมาณนี้นะ ไพ่9เหรียญนะคะ ก็ยังเป็นไพ่ของคนโสดอยู่นะ ไพ่5ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่2ไม้เท้า ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ เอาค่ะอนาคตความรักความสัมพันธ์จะมีใครคนใดคนหนึ่งไม่ฝั่งคุณก็ฝั่งเขานั่นแหละนะ ฝั่งที่จีบอะนะคะ จะทุ่มทุนทั้งแรงกายทั้งแรงใจ ใครว่าอะไร จะโดนอิกนอหรือว่าจะโดนอะไรก็แล้วแต่ทำไม่สนใจดันทุรัง ใช้คำว่าดันทุรังนะคะ ต้องเอาให้ได้อะไรประมาณนี้เลยนะ จะเป็นคนเข้าหานะคะ แล้วก็ ใครที่คาดหวังความสัมพันธ์นี้ว่ามันจะเป็นไปได้เร็วอะไรประมาณนี้หรือเขาจะเป็นตามที่เราคาดหวังไว้อย่าง 100% เทพบุตรจุติลงมานางฟ้าจุติลงมา มันไม่มีค่ะนะคะ คุณจะผิดหวังแน่นอน ดังนั้นนะคะ รักตัวเองนะ รักตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเอง นะคะ แล้วก็มีความสุขได้ด้วยตัวเอง คนที่จะเข้ามาให้ความสุขของคุณนั่นคือโบนัสนะคะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ค่ะให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่เป็นคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ขอคำแนะนำนะคะ คำแนะนำใบแรกค่ะ The Sun นะคะ The Fool ค่ะ ไม่ต่างกับที่ไมค์พูดเมื่อกี้เลยนะ ไพ่9ดาบนะคะ และไพ่ ควีนถือไม้เท้า ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ไพ่ทาโร่แนะนำว่าจงมีความสุข มีความสุขกับตัวเองนี่แหละ มีความสุขกับงานที่ทำ มีความสุขกับการใช้ชีวิต มีความสุขกับงานอดิเรก มีความสุขกับการดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัว อยู่กับคนที่รักคุณนะคะ ส่วน ความรักดีๆนะคะ จะเข้ามาเมื่อคุณพร้อม พร้อมในที่นี้หมายถึงว่าพร้อมทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ นะคะ ประมาณนี้เลย อะไรที่ผ่านไปแล้ว เหตุการณ์ต่างๆ เรื่องร้ายๆ ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีที่จบลงไปแล้ว อย่าเอามาหลอกหลอนตัวเองจนตัดโอกาสตัวเองที่จะได้ทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่กับคนใหม่ กับคนที่เขารักคุณนะคะ ประมาณนี้เลยเนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ